มาถึงเรื่องราวต่อไปเป็นการขยายประเด็นที่นี่ครับ จากประเด็นร้อนไปสู่การขยายประเด็นนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งมาเล่าสู่กันฟังครับ เป็นเรื่องราวของเมื่อวานนี้พูดถึงอบจ.ยโสธรนะครับ ก่อนหน้านี้ก็พูดถึงเทศบาลนคร ที่จังหวัดตรัง วันนี้ก็มีการชี้มูลความผิดวินัยและอาญาของนายกอบต.สามัคคีพร้อมพวกรวมแปดคนครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามครับ นะฮะ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อยู่ที่อีสานบ้านเฮานี่เองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ปปช.ชี้มูลความผิดวินัยและอาญานายกอบต.สามัคคีพร้อมพวกแปดคนด้วยกันนะฮะ เป็นการรายงานข่าวจากทางด้านปปช.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์แถลงผลของการดำเนินงานในรอบสี่เดือนชี้มูลความผิดวินัยและอาญาผู้บริหารอบต.สามัคคีอำเภอร่องคำกับพวกรวมแปดรายครับเอ๊ะทำไมปปช.ที่อุบลเราไม่ค่อย ไม่แถลงผลงานบ้างนะฮะจะได้รู้ว่าผลงานที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะครับ โดยเมื่อวานนี้ว่าที่ร้อยตรีสมบูรณ์หัสดมครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ได้มีการพูดคุย เล่าให้แก่ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีการแถลงผลของการดำเนินงานในรอบตั้งแต่เดือนตุลาคมปีหกสี่ ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมปีหกห้า ทั้งงานป้องกันการทุจริตงานด้านการตรวจสอบทรัพย์สินและก็งานของการปราบปรามการทุจริตหลายรายการครับ โดยทว่าที่ร้อยตรีสมบูรณ์ก็บอกว่าผลของการดำเนินงานของปปช.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์แบ่งออกเป็นแนวทางของการป้องกันการทุจริตการตรวจสอบทรัพย์สินและก็การปราบปรามการทุจริตครับ ดังนี้ โดยงานด้านป้องกันป้องกันและก็งานป้องกันการทุจริตก็การป้องกันเชิงรุกนะครับก็มีการเปิดศูนย์การเรียนรู้ชมรมสตรองครับจิต พอเพียงต้านทุจริตจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อที่จะเป็นเป็นแหล่งศึกษาข้อมูลองค์ความรู้ด้านการส่งเสริมคุณธรรมและก็ป้องกันการทุจริตของจังหวัดกาฬสินธุ์ สอง มีการตรวจติดตามการใช้จ่ายงบประมาณตามโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า กรณีโคกหนองนาโมเดล สาม ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่มีข่าวปรากฏทางสื่อออนไลน์ครับ ทีนี้กรณีของมีการมีการก่อสร้างถนนโดยที่มีมีไม่มีการรื้อถอนเสาไฟฟ้าครับทำให้ปรากฏว่ามีเสาไฟฟ้าปรากฏอยู่กลางถนนที่ใช้ในการสัญจร นะฮะ และก็นอกจากนั้นก็มีการตรวจสอบกรณีของการก่อสร้างตลาดสดเทศบาลตำบลดงมูลอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ ตามที่เป็นข่าวทางสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งมีการก่อสร้างตั้งแต่ปีหกหนึ่งใช้เงินไป สี่ล้านแปดแสน แต่ว่าก่อสร้างไม่แล้วเสร็จปล่อยให้ทิ้งร้างจนไม่สามารถใช้งานได้ครับนี่ก็เป็นปรากฏตามสื่อออนไลน์ปปช.จังหวัดกาฬสินธุ์ก็เข้าไปตรวจสอบนะครับ ว่าข้อเท็จจริงเป็นประการใดครับ โดยทางด้านว่าที่ร้อยตรีสมบูรณ์ก็บอกว่าในส่วนของการตรวจสอบทรัพย์สินมีการตรวจสอบและก็มีการเปิดบัญชีผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่พ้นจากตำแหน่งไปแล้วทั้งหมด สี่สิบเก้า รายด้วยกันด้านการปราบปรามการทุจริตคณะกรรมการปปช.ก็มีมติชี้มูลความผิด กล่าวหาอดีตนายกอบต.สามัคคีอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ครับกับพวกรวมแปดคน ว่ามีการทุจริตโครงการจ้างเหมาซ่อมแซมถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ สายบ้านโคกสำราญหมู่สองงบประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทเองครับ และก็มีการทุจริตโครงการก่อสร้างเหมาซ่อมแซมถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายบ้านโนน บ้านโนนเสียว หมู่หกและก็หมู่สิบเอ็ดงบประมาณ หนึ่งแสน บาทเมื่อปีงบ ห้าเก้าที่ผ่านมา เงินแค่หลักหมื่นก็ยังโกงเลยนะครับ อย่างไรก็ตามครับการชี้มูลความผิดทางอาญาของคณะกรรมการปปช.ยังไม่ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะครับเพราะว่าผู้ถูกกล่าวหาตอนนี้ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องครับ จนกว่าจะมีคำพิพากษาของศาลอันถึงที่สุดครับ ทั้งนี้ประชาชนที่สนใจอยากจะติดตามรายละเอียดสามารถที่จะติดตามได้ผ่าน เฟซบุ๊กนะครับปปช.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ใช้ชื่อว่าปปช.กาฬสินธุ์ครับนี่ท่านสามารถที่จะติดตามผลงานได้นะครับ อุบลเราก็คงจะไม่แตกต่างกันนะครับเพียงแค่ว่าไม่ค่อยเป็นข่าวไม่อยากดังพูดง่ายๆนะครับอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวแบบพี่เบิร์ดเหมือนกันครับผมนะฮะ ครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ปปช.เองก็พยายามที่จะแถลงผลงานนะครับว่าในรอบปีที่ผ่านมาปปช.แต่ละจังหวัดทำอะไรไปบ้างครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมนะครับก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับซึ่งเขาเองก็เป็นสูตรต้นตำรับของน้ำมันเหลืองทั่วประเทศครับ นะฮะ ซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อไปของฝากของต้อนก็สุดยอดครับ ทั้งวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายทั้งนวดคลึงตัวบรรเทาอาการปวดครับหรือว่ามีอาการท้องบิดท้องมวนนะครับก็เหยาะใส่น้ำอุ่นดื่มนี่ก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าต้องเป็นสมทวินนะของแท้จากตราดนะครับที่อุบลเราก็ซื้อได้ที่ร้านคลังยานะครับตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐฝั่งวารินก็เรืองทวีห้าแยกวารินนะครับหรือว่าจะสั่งซื้อปริมาณมากก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สามครับ ส่วน Easy เองก็เป็นสาร full synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่สิบนาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคนใช้ Easy ครับสามารถใช้ได้ทั้งรถใหม่ป้ายแดงรถมือสองรถใช้แก๊สรถใช้น้ำมันทั้งเบนซินและก็ดีเซลครับ สามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์หรือว่าจะเป็นอุบลวีนานันตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบิน หรือว่าจะเป็นทางด้านสอสักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธ ซี วี เอ็น ทางไปแมคโครด้านซ้ายมือฝั่งวารินก็ร้านรุทวีห้าแยกวารินร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับ เช้าวันนี้รายการนพพรคุยข่าวก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับวันนี้ผมเองก็จะไปร่วมงานที่ศาลากลางจังหวัดกับงานมาละแม่นะครับไปชิมไปช็อปนะฮะแล้วก็ไป เอ่อ เรียกว่าขึ้นเวทีครับผมท่านสามารถที่จะไปได้นะฮะที่หน้าที่ศาลาเรือนไทยหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีครับ เช้านี้ก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการขอมีความสุขสดชื่นตลอดทั้งวันสวัสดีครับ